วันนี้จะมาดูบอกกฎแห่ง90 ข้อแห่งความโชคดีแบบบอกเร็วๆนะว่าบอกเร็วๆว่ามีอะไรบ้าง นี่มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในและข้างหลังผมเคยเห็นเขียนหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า 30 วิธีเอาชนะโชคชะตา แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมี list 90 กฎแห่งความโชคดีแบบให้อ่านกันง่ายๆ เพราะว่าเราเป็นคนสร้างโชคเองใช่ไหมล่ะ แล้วก็ มันมีอยู่ในเป็น 3 เล่มแบ่งเป็น 30 ข้อ ต่อเล่ม นี่ 1 2 3 3 เล่มเรียงกันมีคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นเรียงกันแบบนี้หนังสือเล่มที่เจ๋งที่สุดเล่มหนึ่งของผมนะครับ ขายเขียนหนังสือเล่มนี้มาขายโคตรดีขายเป็นล้านเล่มโอเค ไอ้90 ข้อแห่งความโชคดีเนี่ยอยู่ในนี้อยู่ในไหนวะ ผมพิมพ์ไว้ในนี้ อยู่ด้านหลังของหนังสือเล่มนี้นะครับสรุปไว้หมดเลย90 ข้อมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันนะครับเดี๋ยวจะให้คนที่เป็นลูกศิษย์ที่แบบใกล้ชิดแล้วก็สนิทสนม แล้วก็พลังงานดีมาช่วยกันอ่านนะครับมี3อันนี้คือ30วิธีเอาชนะโชคชะตากฎแห่งความโชคดีแล้วก็สำเร็จก่อนใครสำเร็จก่อนใครผมพูดถึงเรื่องของ leverage เรื่องของพลังทวีเรื่องนี้ไม่ค่อยมีคนพูดนะ แล้วก็คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจด้วยพลังทวีเนี่ยทำให้ผมรวยขึ้นมาเลยโอเค30วิธีชนะโชคชะตาเอามาเราเริ่มกันเลยนะครับพร้อมยัง พร้อมยัง เราคนละ10ข้อเข้ามาอ่านเลยนะครับ10ข้อแรกคือ ข้อ1คนโชคดีรู้ว่าโชคสามารถเปลี่ยนแปลงได้ คนส่วนใหญ่ทั้งชีวิตยังไม่รู้เลยว่าโชคสามารถเปลี่ยนแปลงได้โอเคนั่นคือข้อ1ข้อ2คือคนโชคดีเชื่อว่าตัวเขาเองสามารถเปลี่ยนแปลงโชคนั้นได้ตัวเขาเอง ไม่ใช่คนอื่น ตัวเขาเอง สามารถเปลี่ยนแปลงโชคเขาได้โอเคข้อ3คือรู้จักกฎพ่อและกฎแม่แห่งโชคลาภ กฎพ่อกฎแม่แห่งโชคลาภคืออะไรต้องไปอ่านในหนังสือเล่มนี้นะครับไปอ่านหนังสือ30วิธีเอาชนะโชคชะตาข้อ3ข้อ4จงเคารพกฎแห่งเหตุและผล อันนี้คือกฎพ่อแห่งโชคลาภจงเคารพกฎแห่งเหตุและผล ข้อ5จงบูชากฎแห่งแรงดึงดูด นั่นคือข้อ5นี่คือเคล็ดลับของความโชคดีนะครับข้อ6กำจัดความเชื่อที่จำกัด ความเชื่อที่จำกัดต้องกำจัดเอาไว้ให้หมดนะครับข้อ7ทำตัวเป็นหมอดูผู้แม่นที่สุดในโลก ทำตัวเป็นหมอดูผู้แม่นที่สุดในโลกคุณห้ามไปเชื่อหมอดูนะ หมอดูที่แม่นที่สุดในโลกคือตัวคนเอง คำนี้ผมเป็นคนใช้คนแรกนะหมอดูผู้แม่นที่สุดในโลกผมเป็นคนใช้คนแรกเลยเสร็จแล้วคนก็ก๊อปปี้กันในตลาดเต็มไปหมดเลยนะใช้กันแล้วไม่เครดิตด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ไป เราก็ให้เขาไปไม่เป็นไรแต่คนใช้ก๊อปปี้คำนี้หมอดูผู้แม่นที่สุดในโลกเอาของผมไปใช้เต็มไปหมดเลยผมเป็นคนใช้คนแรกแต่เขียนหนังสือเล่มนี้ด้วย ข้อ8คนโชคดีตัดสินใจไขว่คว้าหาโชคนะเฮ้ยคนเข้ามาดูตั้ง600กว่าคนเว้ยเกือบ600คน นี่อยากทราบว่าระหว่างอ่านหนังสือกับออนไลน์อาจารย์อันไหนจะได้ผลกว่ากันคะ แน่นอนพอมันเวลาคนเรียนนะเข้าใจป่ะเวลาคนเรียนมีภาพและเสียง เป็นภาพนิ่งไม่ใช่เป็นภาพ คือไงอ่ะเราแบบจำรู้ป่ะว่านี่เป็นคำถามที่ดีมากถ้าอ่านอย่างเดียวคุณจะเรียนจำได้ประมาณ 10% ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเข้ามาเรียนด้วย ถ้าสมมุติว่าเรียนออนไลน์ได้มีภาพด้วยมีภาพเคลื่อนไหวด้วยก็จะขึ้นมาถึงเป็น 50% ถ้าเข้ามาเจอตัวแบบนี้ก็จะได้ถึงเป็น 80% คือได้ training คือได้ training ได้เข้าใจประสบการณ์แต่ถ้าคุณได้แบบว่าเข้ามาคลุกคลีใกล้ชิดเนี่ยมันก็จะผมเป็น 100% เพราะคนมันเรียนจากตัวอย่างเข้าใจป่ะนี่ไม่ใช่ผมพูดขึ้นมาเองนะเว้ยเขามี the cone of learning ฝรั่งทำการวิจัยมา cone of learning เป็นโคนเป็นโคนรูปโคนใช่ไหมรูปกรวยอ่ะแล้วก็ กรวยของการเรียนมันก็จะมีแบบ 10% 20% อะไรเขาก็จะ มันก็จะ โตขึ้นไปแต่คนส่วนใหญ่ที่เรียนในโรงเรียนหลักสูตรใช่ไหมก็นั่งฟังอาจารย์เฉยๆใช่ก็ฟังก็การ learning ก็เลยต่ำมากการเรียนรู้ก็เลยต่ำมากโอเคต่อไป โอเคต่อไปมีอะไรบ้างเมื่อกี้นี้คนตัดข้อ8คนโชคดีตัดสินใจไขว่คว้าหาโชคคนต่อไปเข้ามารอเลยนะ ข้อ9คนโชคดีลงมือทำวันนี้ ข้อ10รู้จักองค์ประกอบของโชคโอเคใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคนมาละอ่านต่อจนครบ90ข้อนะครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์จ๋าไปเลยนะครับ
ข้อที่ 11 นะคะ เพิ่มโอกาสโดยลองสิ่งแปลกใหม่ค่ะ ข้อที่ 12 เพิ่มโอกาสโดยการเอาตนเองเข้าไปอยู่ในหนทางของโอกาสนะคะ ข้อ 13 ค่ะ เพิ่มโอกาสโดยการเพิ่มคุณค่าของตัวเราเองค่ะ ข้อที่ 4 ข้อที่ 14 เพิ่มโอกาสโดยการออกไปเจอคน ข้อที่ 15 คบคนพาลพาลพาไปหาผิดค่ะ ข้อที่ 16 เพิ่มโอกาสโดยการเอาประโยชน์ให้มากที่สุดจากสถานการณ์ปัจจุบันที่ไม่ดีนัก ข้อที่ 17 เตรียมความพร้อมสำหรับโอกาสที่กำลังจะมาเสมอ ข้อที่ 18 เข้าใจว่าโชคส่วนใหญ่ของคุณจะมาจากคนอื่น ข้อที่ 19 เป็นคนเก่งทางด้านมนุษยสัมพันธ์ และข้อที่ 20 ค่ะ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะ เย้ เชิญ
ใครสนใจ CF เลย
ใครสนใจ CF ได้เลยนะคะ จริงๆจะบอกว่าทั้งเซตนี้เนี่ย ถ้าเราเอาแนวคิดทั้งหมดนี้ไปปรับใช้อาจารย์จ๋าบอกได้เลยว่าเราจะเป็นคนที่มี mindset ที่สามารถที่จะสร้างโชคดีให้กับตัวเองได้ตลอดเวลา แล้วเราจะรู้สึกว่าความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นอ่ะ เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ง่ายๆ โดยมี mindset แนวคิดที่ถูกต้องตั้งต้นนั่นเองนะทุกคน พบกับครูตุ้มอึ้งรังษีค่ะ
ครับมาข้อต่อไปนะครับโอ้โหเห็นจะคุ้นหน้ากันแล้วใช่ไหมนะครับข้อ 21 สร้างชื่อเสียงที่ดีนะครับชื่อเสียงที่ดีนำมาสู่ตัวคุณเสมอนะครับถ้าคุณให้สิ่งที่ดีๆกับคนที่มาดูคุณนะครับข้อ 22 อย่าหาโชคที่การพนันนะครับอย่าแสวงหาโชคที่ลอตเตอรี่ใช่ไหมฮะข้อ 24 อย่ามีศัตรูนะครับไปขัดแข้งขัดขากันนะครับข้อ 25 คนโชคดีคือคนขยันนะครับคือคุณขยันออกมาไลฟ์ออกมาสร้างตัวตนก็จะมีคนที่เห็นสิ่งที่เป็นเพชรในตัวคุณมากขึ้นนะฮะข้อ 26 หาทางให้คนอื่นได้ประโยชน์ด้วยนะครับอย่างเช่นการออกมาสอนคุณออกมาให้วิชาให้ความรู้ให้สิ่งที่ดีๆกับผู้คนนะครับกับการสร้างเพจต่างๆเนี่ยคือคุณให้ด้วยใจอะครับนั่นแหละครับคือให้คนอื่นได้ประโยชน์ด้วยนะครับข้อ 27 การอิจฉาจะนำโชคร้ายมาเพิ่มนะครับคุณจะเห็นเลยนะครับยิ่งคุณอิดมากเท่าไหร่หรือยิ่งคุณแบบให้คนมาอิดคุณเพิ่มเงี้ยคุณยิ่งสร้างโชคร้ายให้ตัวเองนะครับข้อ 28 นะครับอย่าพูดว่าคู่แข่งหรือคนที่คุณไม่ชอบโชคดีนะครับอันนี้ไม่ดีครับดูดพลังแย่ๆเข้ามานะครับข้อ 29 ดูดีเหมือนคนโชคดีนะครับคือคุณเสพมันก่อนแล้วอยู่แล้วครับว่าคุณโชคดีเพราะฉะนั้นคุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นมาให้กับคุณเร็วขึ้นนะครับข้อ 30 จงรู้จักเห็นค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้วความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าตัวคุณไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามคุณต้องรักตัวเองแล้วก็พอใจแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นเสพจากสิ่งสำเร็จที่เล็กๆแล้วก็ไปสู่สิ่งสำเร็จที่ใหญ่ๆขึ้นคุณจะมีความภูมิใจในตัวเองตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะครับจะมาบอกเคล็ดลับความลับของผมเด็ดๆให้ตอนผมเริ่มสร้างตัวตนในโลกออนไลน์เนี่ยนะสามเล่มอันนี้เนี่ยนะเหมือนเป็นเรือใบสามลำของผมที่พาผมมาถึงจุดนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเสพสามเล่มนี้นะรับรองนะครับคุณจะได้สิ่งที่เป็นสร้างตั้งตัวจนถึงมาสู่จุดหมายปลายทางที่ดีนะครับใครสนใจ CF เข้ามาเลยนะครับ CF เลยนะครับ CF เลยนะครับครับอันนี้3เล่มนี้สุดยอดขอแนะนำครูพอลล่านะครับสวยใสเซ็กซี่ของเราเลยครับเย้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณครูทอมมี่นะคะ ดูกล้องนี้ใช่ไหมโอเค เมื่อกี้จำได้กันไหมคะ ข้อไหนแล้วนะคะ ต่อไปข้อ 31 ค่ะ คาดหวังให้สูงหน่อย ยังไงรู้ไหมคาดหวังให้สูงหน่อยคือเหมือนกับว่าวันนี้เรา เป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกชาวนาอยู่แล้วนะคะ คาดหวังว่าโตขึ้นจะเป็นลูกเกษตรกรอันนี้ไม่ใช่เข้าใจไหมต้องคาดหวังให้สูงขึ้นหน่อยนะคะ ข้อ 31 คาดหวังให้สูงขึ้นหน่อย 32 จงรู้ตัวเองอย่างชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไร คนส่วนใหญ่ไม่รู้จริงๆค่ะว่าตัวเองต้องการอะไรตามคนอื่นเฉยๆนะคะ ข้อ 33 ไม่ต้องพึ่งโชคก็ได้ เพิ่มความน่าจะเป็นของความสำเร็จค่ะ ข้อ 34 ค่ะ ขอแล้วจะได้ บางคนไม่กล้าขอนะคะ ลองขอแล้วจะได้ค่ะ เปลี่ยนเป็นในนี้เขาบอกว่าขอแล้วจะได้ เดี๋ยวจะมาดูการเอ๊ะจะขอยังไงแล้วจะได้มันอยู่ที่หนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วข้อต่อไปค่ะ35เชื่อก่อนถึงจะเห็น หลายคนนะคะต้องเห็นก่อนถึงจะเชื่อผิดทางหมดเลยค่ะ 90% ของคนส่วนใหญ่นะคะคิดว่าต้องเห็นก่อนถึงจะเชื่อสิ่งนั้นแต่ถ้าคนประสบความสำเร็จคือต้องเชื่อก่อนที่จะเห็นนะคะข้อ36ค่ะฉวยโอกาสอย่างรวดเร็วยุคนี้เป็นยุคของปลาเร็วกินปลาเร็วกินปลาช้าค่ะ นะคะข้อต่อไปค่ะ37ฟังเสียงจากภายในเราทุกคนมีเสียงภายในนะคะลองฟังจริงๆเสียงจากภายในใครยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะต้องไปอ่านหนังสือเล่มนี้เลยว่าเสียงภายในเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ต่อไปค่ะข้อ38เพิ่มโอกาสโดยการสร้างโอกาสนะคะสร้างโอกาสด้วยตัวคุณเองนี่แหละค่ะไม่ต้องไปหาโอกาสจากไหนนะคะเพิ่มโอกาสโดยการสร้างโอกาสค่ะและข้อ39ค่ะวางแผนการเงินสำคัญมากค่ะข้อนี้แล้วข้อสุดท้ายค่ะคือการผูกมิตรคุณเห็นไหมคะว่าแค่10ข้อที่พอล่าพูดมาเมื่อกี้นะคะเป็นประโยชน์กับชีวิตคุณมากเลยถ้าคุณดูข้อความนี้ดีๆนะคะแล้วคิดดูว่า90 ข้อโชคดีเนี่ยถ้าคุณรู้ทั้งหมดชีวิตคุณจะเปลี่ยนขนาดไหนนะคะวันนี้ลงทุนกับอะไรที่คุ้มค่าที่สุดคือการลงทุนกับความรู้หรือลงทุนกับตัวคุณเองนั่นเองส่งฟรีทั่วประเทศถ้า CF ตอนนี้เลยไม่ใช่วันนี้ตอนนี้เลยนะคะส่งฟรีทั่วประเทศถ้าอย่างนั้นนะคะคนถัดไปเนี่ยบอกเลยว่าคนที่มาอ่านต่อไปเนี่ยทั้งสวยแล้วก็นิสัยดีสุดๆเลยคุณวันนี้คุณต้องโชคดีมากๆเลยนะที่ต้องมีหญิงสาวสวยขนาดนี้มาอ่านให้คุณฟังโอเคถ้างั้นพบกับท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะกฎแห่งความโชคดี แนะนำตัวกันนะคะครูมิวนะคะ สวัสดีค่ะ เจ้าของเพจ Miw Station นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปติดตามได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องของการเป็นเจ้าของธุรกิจการขายค้าขายทั้งหลายนะคะ ครูมีข้อมูลดีๆอยู่ในนั้นเพียบนะคะ โอเค เรามาที่กฎแห่งความโชคดีนะคะ ข้อที่เท่าไหร่นะคะ41นะคะ41ดูซินักเรียนฟังหรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ ข้อนี้เด็ดมาก เปลี่ยนที่ก็คือเปลี่ยนโชคนะคะ คือเวลาที่เราเปลี่ยนที่เนี่ยมันก็เหมือนเราเปลี่ยนพลังงานนะคะ ลองถามท่านผู้ชมในห้องได้ แค่วันนี้ได้มาที่บัณฑิตยูนิเวิร์สรู้สึกพลังงานเปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยน เพราะฉะนั้นนะคะ แค่คุณเปลี่ยนที่ไปในที่ที่เขามีพลังงานบวกๆเยอะๆนะคะ ชีวิตคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ข้อที่ 42 นะคะ รักษาความสัมพันธ์ให้สดอยู่เสมอนะคะ ไม่มีความสำเร็จใดนะคะ มันจะเหนือไปกว่าความสำเร็จในบ้านของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะ ข้อที่ 43 ค่ะ เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง อย่าดูถูกความสามารถตัวเองเพียงน้อยนิดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่คุณเก่งอ่ะมันสามารถเอามาช่วยเหลือผู้คนในโลกนี้ได้อย่างมากมายนะคะ ข้อที่ 44 ค่ะ อย่าเชื่อเรื่องที่เกี่ยวกับโชคที่ไม่จริงเหล่านี้ มันมีเรื่องที่ไม่จริงเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อนะคะ ข้อที่ 45 ห้ามแก้แค้นค่ะ เสียพลังงานเปล่าๆนะคะ ข้อที่ 46 ระวังตัวค่ะ ข้อที่ 47 กำจัดความเชื่อที่งมงายนะคะ ข้อที่ 48 ค่ะ ควบคุมปากของเราค่ะ เพราะว่าคำพูดของเราเป็นนายของเรานะคะ คุณจงโฟกัสที่การพูดสร้างพลังบวกให้กับตัวเองและสร้างพลังบวกให้กับผู้อื่นพูดแต่ในสิ่งที่เป็นคุณค่าของชีวิตนี้นะคะ ข้อที่ 49 ค่ะ ควบคุมความรู้สึกให้ดีค่ะนะคะ emotional ของเรานั่นเองนะคะ ข้อที่ 50 ค่ะ จงสร้างคุณสมบัติที่ดีในตัวของเราค่ะ โอเค หนังสือหนึ่งเล่มนะคะ บอกเลยนะคะว่า หนังสือหนึ่งเล่มจะพาคุณไปเจอกับ มหัศจรรย์ของชีวิตมากมายนะคะ แค่ชื่อปกหนังสือมันก็เป็น ทำนายอนาคตของคุณแล้ว กฎแห่งความโชคดีก็แปลว่าชีวิตคุณจากนี้ก็จะมีแต่ความโชคดีนั่นเองค่ะนะคะ สุดท้าย CF เลยไหมคะ CF เลยนะคะโอเคค่ะ
คนบอกคนมาชมใหญ่เลยว่าสวยค่ะ
ว้าว ขอบคุณมากเลยค่ะ เห็นไหมเปลี่ยนที่เป็นเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนความสวยด้วยค่ะ โอเค ไปตามครูได้ที่ Mew Station นะคะ เดี๋ยวครูแปะไว้ให้นะคะ MEWSTATION ค่ะ โอเค มีคนต่อไปไหมคะ ท่านต่อไปหนุ่มหล่อที่สุดนะคะ หล่อแล้วก็อบอุ่นด้วยนะคะ Mr. Peter นะคะ
ปีเตอร์ยังนั่นอยู่
งะ
พี่ก่อนก็ได้พี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยว ขอบคุณมากเดี๋ยวปีเตอร์คนต่อไปเดี๋ยวพี่ ผมอ่านให้ฟังก่อนนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราทำสนุกสนุกกันนะครับวันนี้ผมสอนเรื่องไลฟ์อยู่สอนเรื่องว่าก็ทำเป็นตัวอย่างนี่มีคนเข้ามาเรียน4คน คนที่เป็นแบบว่า พอให้ผม train วันนี้ สนุกมากเลยแล้วก็ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยว่าดูว่า ทำยังไงที่จะไลฟ์แบบมีพลังทำยังไงที่ไลฟ์แบบสนุกอันนี้เราก็ทำสนุกสนุกนะแต่ว่าคน CF เข้ามาเพียบคือคนยังไม่รู้จักคนยังไม่รู้จัก หนังสือของผมผลงานของผมที่แบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะที่มันแบบว่า ส่วนใหญ่เขาจะเห็นเป็นคอร์สใช่ไหมแต่วันนี้แบบราคาย่อมเยา ทุกคนเข้าถึงได้นะครับวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับราคานี้ราคาของพวกสินค้าความรู้ของผมต่างๆเนี่ยมันขึ้นราคาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่คุณเห็นวันนี้คือราคาที่ ย่อมเยาที่สุดแล้วเพราะว่ามันจะเปลี่ยนราคาขึ้นตลอดนะครับเพราะมันเป็นของที่มีค่ามากเลยโอเคช่อแก้วบอกสวยมากค่ะอีกคนหนึ่งบอกสวยจริงค่ะสายน้ำบอกโอ้โห ผลตอบรับ ตัวจริงสวยตัวจริงสวยกว่าในกล้องนะคุณต้องเจอตัวจริง โอเคอ่ะข้อต่อไป พร้อมยังปีเตอร์ ปีเตอร์พร้อมยัง มิว ปีเตอร์มาเลยดีกว่า โอเค คนที่
สวัสดีครับ โอเค ข้อ 51 ครับ คนโชคดีคือคนกล้า 52 สนใจหลายสิ่ง 53 เป็นเลิศในสิ่งที่คุณทำ โอเค 54 ซื่อตรง
อ่านหนังสือเป็นไหมเนี่ย
55 เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ดูแต่กล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ดูแต่กล้อง
คืออย่างนี้ครับ ความจริง <laughs> ความจริง คือต้องอย่างนี้ <laughs> คือวิเศษทันครับ คือถ้าอย่างนี้
เราไม่ได้เตรียมมาก่อนเลยนะเนี่ย
เราไม่ได้เตรียมครับแล้วอาจารย์ก็พิมพ์ตัวเล็กๆ <laughs> โอเค นะครับ โอเค54ซื่อตรงครับ55คนอดทนคือคนโชคดี56จงตระหนักโชคร้าย ผมมองไม่เห็น โอเค โอเคครับ เดี๋ยวนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค56จงตระหนักเห็นไหมครับว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้วต้องอย่างนี้
ช่วยกันหน่อยแล้วมิวไปช่วยกันหน่อยแล้ว
56จงตระหนักโชคร้ายกลายเป็นดีได้57จงเข้าใจโชคร้ายนั้นไม่เคยถาวร58จงพูดเสมอ <laughs> โชคดีโชคร้ายใครจะรู้
มิวอ่านให้เขาฟังเอาแบบระบบนี้ระบบนี้มิวอ่านให้เขาฟังแล้วกระซิบบอกเขาแล้วให้เขาพูดอีกรอบนึงโอเคป่ะโอเคป่ะ
โอเค
อ่าน
โอเค
จง จง จงเตือนใจดีจัง ดี
เอาอีกทีดิ
จงเตือนใจ จงเตือนใจสิ่งที่แย่
โอเคจงเตือนใจอะไรนะ
สองคนตาบอดนี่โรงเรียนสองคนตาบอดนะครับสองคนตาบอดเป็นแบบนี้
โอเค
อ่ะ
จงเตือนใจดีใจจังสิ่งแย่ๆนี้ไม่เกิดขึ้น
โอเค เอาครบแล้วครับใครต่อครับโอเค
ไม่ก็ต้องอ่านดิอ่านดิ จงดีอะไรนะ
จงเตือนใจดีจังสิ่งที่แย่กว่านี้
ไม่เกิดขึ้น
ไม่เกิดขึ้น
โอเค
มองสิ่ง
60 มองหาสิ่ง
ดีในทุกๆสถานการณ์
มองหาสิ่งที่ดีในทุกสถานการณ์ครับโอเค
โอเคหิวข้าวยังหิวข้าวแล้วเราจะไปกินข้าวแล้วโอเคทุกคนนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาเลย
โอเค อาจารย์
เราหยุดแค่นี้แหละ60ข้อพอหิวข้าวแล้ว โอเค ถ้างั้นก็ทุกคนนะครับขอบคุณมากที่นั่งดูจน60ข้อนะโอเค นี่มี3เล่มนะครับเรียกว่า30วิธีเอาชนะโชคชะตานี่เล่มนี้ผมเขียนเป็นเล่มแรกแล้วก็ต่อมาด้วยกฎแห่งความโชคดีเล่มนี้ก็ขายโคตรดีแล้วก็เล่มนี้เป็นประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งคนไม่รู้ ธุรกิจอันแรกของผมคือสำนักพิมพ์ หนังสือเล่มแรกที่พิมพ์คือเล่มนี้ นี่คือ เป็นตำนานคือ มันเกิดขึ้นกลายเป็นอาณาจักรใหญ่ขนาดนี้ได้ไงวะอาณาจักรเกือบจะพันล้านอยู่แล้วมันเกิดขึ้นได้ไงต้นกำเนิดคือหนังสือเล่มนี้ ผมทำธุรกิจอันแรกผลิตหนังสือเล่มนี้เอง โอเคป่ะ กฎแห่งความโชคดีแล้วมันทำให้ผมโชคดีเนี่ยจากตอนนั้นลงทุน 200,000 ผลิตหนังสือเล่มนี้ลงทุน 200,000 เพื่อที่ผลิตแบบโอ้โห ตอนนั้นพิมพ์ตั้งกี่พันเล่มวะเป็นหมื่นเล่มอ่ะพิมพ์เป็นหมื่นเล่มแต่ต้นทุนมันคือความรู้ต้นทุนไม่ใช่กระดาษเข้าใจป่ะต้น ใช่แล้ว <laughs> โอเคต่อไปก็คือสำเร็จก่อนขายเล่มนี้ก็โคตรดีอ่ะเล่มนี้แบบว่าบอก concept ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลยคนส่วนใหญ่ที่เป็นพนักงานไม่เข้าใจคนส่วนใหญ่ที่เราถูกสอนมาหลักสูตรในโรงเรียนไม่เข้าใจคือการเป็นใช้พลังทวีเพื่อที่จะทุ่นแรงเราโอ้โหมันมหัศจรรย์มากเลยเรื่องนี้ผมยังไม่รู้30 กว่าถึงจะมารู้เรื่องนี้นะคุณเอาไปเรียนรู้เรื่องนี้คุณจะรวยมากเพราะฉะนั้น ใช่ใช่ เรียนตั้งแต่ตอนยังไม่อยู่ในท้องแม่ <laughs> เรียนตั้งแต่อยู่ในท้อง5 ปีก่อนเกิด5 ปีก่อนเกิด <laughs> โอเคแซวแซวโอเค CF มาเลยนะครับนี่สุดยอดอาจารย์หล่อที่สุดในจักรวาลขอบคุณมากคุณจูเนียร์โอคีฟนะครับอะไรนะคาสุยะ ซื้อไว้เป็นที่ระลึกโอเค CF กันมาใหญ่เลยสนุกเลยเนี่ยคุณบัณฑิตหน้าตาและใจหล่อที่สุด ตลกดีค่ะ ทำอย่างนี้สนุกดีมันๆทำสนุกขำๆนี่จริงๆไม่มีอะไรมากมายโอเคแต่ว่าเนี่ยเราทำขึ้นมาสนุกๆนะครับแต่ว่า คนสั่งเข้ามาจริงใคร CF เข้ามานะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ในลาวด้วยนะครับโอเคถ้างั้น บ๊ายบาย love you.